ถามตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมก้ารงพามิลีครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติภูเฟื่องครับ
ก็อยู่ที่
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
ครับผม มีสิงห์ดำเพื่อนๆพี่ๆในค่ายมาช่วย
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับผม
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์ไหนของเรา
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเพชรประศักดิ์เนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
เคยครับผม
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พอเคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ใช่ เบียดครับผม
พอไปเบียดกัน
ครับผม
เขามวยสไตล์
มวยเข่ามีหมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับผม
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าต่อยที่ พอที่นี่เหรอ
อ้อมน้อย ใช่ครับ
อืมตอนนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเลยอะ
ครับผม
ปล่อยขึ้นมา
ปล่อยขึ้นมา
ร้อยสิบห้ามันบีบแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมที่วันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้ครับผม
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครไป
แต่กับ เผด็จศึกครับ
ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยเป็นไงผล
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนอีกวันนี้แพ้ติดต่อเลยเดี๋ยวนี้
แพ้แพ้หนึ่งชนะสอง
อืมแต่วันนี้พอมาแจ้งเกิดพอมาเอาคืนด้วยนะ
ครับผม มามาคืนครับ
อ่าร้อยสิบเจ็ดไปที่สอบหนักแล้วเป็นไง
เกินจุดสอง
จุดสองจุดสามนิดเดียวก็ยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้
ครับผม ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อม
แค่เอาชัยชนะกลับบ้านครับ
อ่าคุมมากี่กิโล
สองกิโลกว่าสามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบกว่าไฟ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ตั้งใจนะครับขอชัยชนะกลับบ้านครับ
อ่ะโชคดีก่อนครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไซโยเกียรติไพศาลครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเป็นเดือนครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่เกาะพะงันครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
อยู่สุราษฎร์เลยอยู่นั่นมีใครเป็นผู้เป้าซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ก็หลายคนครับ
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
น้อง ครับ อายุยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็น้ำหนักปล่อยๆที่หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ต่อยหมัดครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับโอปอเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับผม
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ได้ดูแล้วครับผม
เขามวยสไตล์
เอามวยสไตล์ ปั้มในเข่าครับ
วันนี้มาเจอโอปอวางเกมวางแผนไงดี
เอ่อเดินให้ถึงตัวต่อยครับ
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับ เพชรบัญชาครับ
ที่สมุย
ครับผม
ใช่ไหมวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะน็อกมาครับ
อันนั้นกี่ยกอะสามยกหรือห้ายก
ห้ายกครับ
ห้ายกเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
แล้วเวทนี้เลยวันนี้ก็ร้อยยี่สิบสี่เนาะแล้วอย่างที่นี่เคยมาต่อยไหม
ครับ ไม่เคยครับผม
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
ถามจริงตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
แต่วันนี้ต่อยตอนกลางวันเนาะ
ครับ
ได้ฝึกซ้อมตอนกลางวันไหม
ได้ฝึกซ้อมครับ
อืมก็ไม่มีปัญหาเนาะอย่างร้อยยี่สิบสี่ที่สอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
ครับ ก็ขาดสองนิดหนึ่งครับ
ออกมาขาดนิดนึงคือมาสบายร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ถึงร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชัยนะในกรุงเทพกลับบ้านนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
ก็ สามสิบครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
เด็กกาญจนบุรีอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับผมสายโยเกตไปสวนครับ
วันนี้เต็มที่อ่ะอันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ
เต็มที่ ครับ
สวัสดีครับเพชรประตักสองสาชีพครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกที่พ่อพรมกันครับ
อยู่ที่เดิมสระบุรีแล้วไฟนี้มีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมเราบ้าง
แบมมอสอีพีซอนอีซีพอ
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ครับผม สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องไปเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วก้านอารมณ์
ครับผม ครับ
เพิ่งเคยชนะกันมาป่ะ
ครับ
ล่าสุดไหม
ไม่ครับชนะ
หรือก่อน
ก่อนนะครับ
วันนั้นชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดเบียดครับขาดไปไป
อ๋อบีเบียดกัน วันนั้นต่อยกันเบียดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าแต่วันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเลยนะ
ครับ
เราโตขึ้นด้วยหรือเปล่า ก็เลยปล่อยขึ้นมา
ครับ
แล้วเขามวยสไตล์
แล้วก็มวยฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาชนะย้ำได้ไหม
ครับ ได้ครับ
มั่นใจเลยนะคือไม่ประมาทนะ
ครับ
ล่าสุดต่อยใครไป
แล้วกับ แล้วกับ
ที่ไหนที่นี้ป่ะ
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับเพชรเอกเพชรเอก
ชนะเหมือน เออชนะเหมือนกันวันนั้นเวทร้อย
ครับ สิบห้า
ร้อยสิบห้าแล้ววันนี้ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้
เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมย้ำชัยนะเนาะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบครั้ง
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
วันนี้ทำเต็มที่ครับเอาชัยชนะกลับได้ครับผมฝากได้ครับ
อ่ะไปนี่ขอให้โชคดีมากครับ
สวัสดีครับผมวัชรพลไลซิ่งมวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเกือบเดือนอยู่ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ่อ เอฟ เอ กรุ๊ปครับ
อ๋ออยู่ที่เอลกรุ๊ปมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
ก็เยอะครับก็ทอนลำพูนก็เยอะอยู่ครับ
อ่าพวกเด็กค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปียี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บู๊ครับมวยหมัดเตะขาครับ
วัน วัน วันนี้เจอพลังทรัพย์เนาะเคยต่อยพลังทรัพย์ไหม
ครับ ไม่ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งเขาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เจอพลังทรัพย์วางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามแผนบนเวทีครับแก้เกมบนเวทีเอาครับ
อ่าล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่ ตะวันนาครับ
วันนั้นต่อยกับ
จำชื่อไม่ได้ครับ
เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะชนะครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ต่อยวันนั้นต่อย ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสิบเก้า
ร้อยยี่สิบสองเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มา ขาดนิดหน่อย
มาขาดมาสบายนะ
ครับสบาย
ร่างกายไปดีกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะค่าย
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมาหกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมชื่อเพชรนาการลูกเจ้าแม่สาวารี
ไป ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าแม่สาวารี
อยู่ที่
ปัตตาลุงครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมวันนี้
หลายคนนะช่วยช่วยกัน
เราพูด ในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักแบบปล่อยตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สี่มือ
วันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับลาวีเคยต่อยกับลาวีไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
สี่มือ
วันนี้มาเจอลาวีนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ดูไปเรื่อยๆ
ก็ตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ป่าดาวเวทครับ
เปมั่ง
ชนะนก
ชนะน็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสามเลยโตขึ้นเหรอ
ใช่
อืมถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อย
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
แปดเก้าสิบครับ
คนจังหวัด
ปัตตาลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับผมโอปอฮอนเดอร์มวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ฮอนเดอร์มวยไทยกระบี่ครับ
อยู่ อยู่ที่
กระบี่ครับ
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมแล้วมั้ง
มีพวกอ่าเดชฤทธิ์มาลัยทองครับอ่า
กับเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วโอปอ
ครับ อ่ายี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไร
สไตล์ fighter ครับมวยบู๊
วันนี้จะต้องมาเจอไซโยก
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
อ่าไม่เคยครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
อ่าราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยครับน่าจะเลิกสีครับ
เป๋มั้ง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เด็กร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ต่อร้อยยี่สิบสี่เนาะบีบไหม
ครับ ไม่ครับร้อยหกใหญ่ขึ้นไปครับ
อืม อ๋อร้อยยี่สิบสี่นี่พอดีพอดี
พอดีครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาน่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ก็เกินก็วิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณร้อยไฟ
ผลจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจให้โอปอด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับขอบคุณหน่อย
ครับพลังทรัพย์ลานาวัฒน์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองสัปดาห์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลานาครับ
อยู่ที่
พัทลุงครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลย
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้ว่าซ้อมไฟเนี้ย
พี่พี่เพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบแปดปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อย
ห้าสิบเก้า
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับวัชรพล
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ อะไรครับ
เขามวยสไตล์
สมัครติดตาม
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็รอดูเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
นารงฤทธิ์ครับ
เปงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองใหญ่ไปไหมหรือว่าโตขึ้น
อืม มาแต่ครับ
อ๋อมาแทนเหรอรู้ตัวกี่วัน
สองสัปดาห์เออ ห้าวันครับ
อืมแล้วเรามีรายการอยู่ไหม
มีวันที่สามครับ
อ๋อก็เลยดึงเรามานี่แต่ก็พร้อมมาเนาะจากนี้เลยเป็นร้อยยี่สิบสองถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พร้อมครับ ครับ น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายร่างกายไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
สามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบครั้งครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะมาเต็มที่ครับ
ถึงมาแทนก็เต็มที่แน่นอนเพราะรายการเราก็มีอยู่แล้วอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับขอบคุณหน่อย
ครับ
ครับสวัสดีครับผมลาวีลูกสวนครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมหลายวันอยู่เป็น
อันนี้มาแทนเหรอหรือมวยในรายการ
มวยรายการ
อ๋อก็ซ้อมอยู่ที่ลูกสวนที่เดิม
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั้ง
อ่า
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
มีพี่บาสแล้วก็มีพี่ปานพเดชครับ
อืมก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ตั้งแต่ตอนนี้ประมาณหกสิบเอ็ดได้หกสิบหกสิบเอ็ด
มวย มวยสไตล์ไหน
ได้ได้อย่าง
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรนาคา
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยยังได้ดูยัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มี ลูกดักแทงเตะก้านคอ
อ่ะวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมผม
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยที่ราชดำเนินเอา
อืมวันนั้นเป็นไง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ตอนต่อยแบบ ไม่ลดไม่เยอะต่อยปล่อยๆครับเพราะขยับร่างกาย
อ๋อปล่อยปล่อยอ๋อเพราะมันสามยกเนาะแล้วอย่างห้ายกอ่ะก่อนไปต่อยน้องเอานั่นต่อยไว้ที่
ครับ ต่อยไปที่ราชดำเนินครับตอนนั้นแพ้น็อกครับ
อืมวันนั้น ออกไปพาแพ้น้องเวทเท่าไหร่วันนั้นห้ายก
ไม่แน่ใจก็จำไม่ได้ครับ
อืม แต่วันนี้ต่อยไปยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ถ้าเขาช้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
มาเกินครับ
เกินประมาณ
สองปอนด์ได้
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ผมมาแจ้งเกิดที่นี่
ใช่ครับ
เอาชัยชนะนะ
อ่าผมครับ
คุมมากี่กิโลคุมมากี่กิโล
ผม ประมาณสี่โล
ต่อยมวยไทยของเราหลักเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ
ประมาณร้อยบวกยัง
เออได้แล้วน่าจะถึงแล้ว
ได้แล้วเนาะ คนจังหวัด
กรุงเทพอ่ะ
เด็กกทมอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ใช่ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยผมทำเต็มที่ครับ
วันอ้าววันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยช่องสามอ่ะขอให้โชคดีไปครับ
ครับผม